สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับอยู่กับผมอาชีนะวันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft นะครับในแมปที่มีชื่อว่า ตามนี้เลยผมอ่านไม่ออกอยู่ดีนั่นแหละ แน่นอนครับผมตกอังกฤษแบบร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆผมตกอังกฤษแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ใช้หลักการคลิปข้อสอบจากเมื่อ part ที่แล้วนะครับใช่หลักการเดาแบบมีหลักการ อ่าวันนี้ผมก็จะมาเล่นใน map ที่มีชื่อว่า Death Run นะครับถ้าใครได้ยินเสียงอ่า รบกวนแล้วก็ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะเพราะว่า อย่างแบบเนี้ย เพราะว่าครอบครัวผมกลับมาแล้วใช่ใช่ แล้วก็นะครับก็แน่นอนครับครอบครัวเด็กผมเยอะมากก็ จะได้ยินเสียงเด็กบ่อยหน่อยแล้วก็ผู้ใหญ่ที่กำลังบ่นนะครับก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ อ่านะมาเล่น Death Run กันเลย การวิ่งแห่งความตาย ใช่การวิ่งแห่งความตาย ฮะยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ เริ่มแล้วเหรอ ก็แบบนี้นะครับก็วิ่งหนีคนกดให้ได้นะครับไอ้ขนไก่นี่ครับมันจะเป็นการพุ่ง แล้วก็ใครนะครับที่เป็นที่หนึ่งนะครับก็ เป็นที่หนึ่งต่อไป ใช่เป็นที่หนึ่งต่อไป โอเค คนกดยังไม่มาคนกดยังไม่มาคนกดยังไม่มา คนกดยังไม่มา ครั้งนี้ครับผมใช้มือเล่นนะครับเนื่องจากจอยมันเล่นยากเกินไปผมเลยใช้มือ เพื่อความสะดวกสบายใช่ สะดวกสบาย โอเค คนกดยังตามมาไม่ทันเลยหรือว่าคนกดให้ครั้งนี้ฟรีวะ ปึ๊บอุ้ยอุ้ย อ๋อ เนี่ยทำไมผมกดใช้ที่ไรมันกดใช้ไม่ติดอ่ะเวลา แบบใช้มืออ่ะเวลากดใช้นะมันจะกดใช้ไม่ติดเลย เรียกว่าอะไรอ่ะ คอยตกตลอดใช่ ผมไม่เดานะผมไม่ได้ที่หนึ่งแล้วแหละ เหมือนเหมือนคนกดครั้งนี้ให้เป็นอิสระ ไม่น่าดูถูกเลย ขอโทษครับ ขอโทษครับ โอ้ตรงนี้อันตรายนะครับก็อย่าไปเชื่อใจมัน เนี่ยคนคนเข้าคนเข้าเยอะมากเลยเนี่ย อ่ะคนกดไม่กดแล้วแหละเดินผ่านไปชิวๆเลย โอ้กระโดดไม่ใช่มือโปรแบบนั้นก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่ผมแพ้บ่อย เฮ้ยเมื่อกี้รอดได้ไงวะเอาตรงนี้เหรอ ปึ๊บอ่า อ่าอ่ารอดได้ก็ถือว่าบุญนะเนี่ย ผมจะรอเขานะ อ่า เนี่ยคนกดมันไม่คนกดมันไม่กดจริงด้วยเนี่ย มัน เอ เอฟ เค ค้างไว้แล้วอีกคนนึงมันออกอ่ะ อีกคนนึงมันออกวะเนี่ย เฮ้ย ว้าวผมก็แพ้เหมือนเดิมไม่เคยติดอันดับกับเขามั่งเลย ในชีวิตนี้นะครับผมแพ้แพ้แล้วก็แพ้ ไม่ใช่นาที สิบ อ๋อ ก็นับกาปลากลัวผมเนี่ยกากมากเลยนะครับก็ใครนะครับที่มีแมป อะไรปลากลัวที่ดีๆให้ผมฝึกก็ ส่งมาให้ได้เลยนะครับ วะ เอาวะวะ ครั้งแรกก็ดูเดือดแล้วเอาวะ เอาวะ โอ้ no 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 ใจเย็นนะใจเย็นนะ พุท อ่า หลอด หลอด โอ้โอ้โอ้ติด ไม่ใช่ว่าติดดิ ฮึบฮึบ ฮึบโอเครอดได้ไงวะ โอ้ย นี่ปักกัวกากจริงๆไหมเนี่ย เหมือนผมได้ยินเสียงรถของเล่นหน้าห้องแล้วตอนนี้ แล้วก็เสียงบ่นที่เอ่อ ไกลสูงมาก โอเครอดได้ไงวะรอดได้ไงวะ รอดได้ไงวะ โอ้โอ้โอ้ กูดาวอีกสามสองหนึ่งเอ้ยข้างหน้าเป็นชัยข้างหน้าเป็นชัย ข้างหน้าเป็นชัยข้างหน้าเป็นชัยเฮ้ย เอาวะ เอาวะเอาวะอุ้ย ผมได้อันดับที่สิบอ่า ไม่นะ อะไรเนี่ยเออใช่อันดับที่สิบมา ผมอยากได้ที่สาม อยากได้ติดอยากติดอันดับอ่ะเหมือนกับเขามั่ง เหมือนผมเอา เหมือนผมทรมานตัวเองกับคนที่กับการที่เล่นปากกัวไม่เก่งอ่ะเออ เกมต่อไปจะเริ่มอีก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ความแหลกนี้มันอะไรกัน โอ้ เดี๋ยวนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยรอดได้ไงวะ รอดได้ไงวะรอดได้ไงวะ โอ้จะส่งงานอะไรตอนนี้ ผมรู้ว่าผมเรียนจบมหนึ่งแล้ว โอ้ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านมา ผมจะถูกฆ่าตาย นี่ผมตายเพราะเรื่องอะไรพวกนี้เหรอ แล้วทำไมมันแหลกวะเนี่ย ทำไมมันแหลกวะ โอ้แหลก แหลกเว้ย โอ้โทรศัพท์ฉันดี โอ้ โอ้ โอ้ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ ผมว่าต้องหาเวลาที่ อ่า เรียกว่าอะไร ต้องหาเวลาที่ครอบครัวผมไม่อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าถ้าครอบครัวผมอยู่นี่ อ่า เสียงเข้าแน่นอน เออ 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 สาบานวันนี้เล่นไม่เก่งจริงๆอ่ะ พุบหุยลุยหุยอันดับที่หนึ่งมันไปได้ไงวะ ขอ ขออันดับที่สอง อันดับที่สองผมขอนะ อันดับที่สองผมขอละ อ๋อ โอ้ no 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 ฟุบฟุบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่อันดับที่ห้าโอ้ยเร็วต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วอีก ตาเบิร์ดดีมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละเรื่องคนละเรื่องโทษจริง กว่าเดิม โอ้ ครั้งนี้ผมต้องให้ได้อันดับที่สาม ผมไม่เก่งการ พี วี พี ผมไม่เก่งการสร้างผมไม่เก่งอะไรทั้งนั้นผมขออ่าเอาชีวิตรอดให้ได้ในศึก ของ Death Run โอ้ ฮึบ โอ้ พึบพึบพึบอ่ะมันไม่กระโดดอ๋อดีจริง พึบพึบสาบานนี้ผมเล่นกระโดดไม่เป็นนะเนี่ย นี่ขนาดผมเล่นปลากัวไม่เป็นนะเนี่ย อุ้ยว้า โอ้ไม่นะ ไม่นะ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  โอ้ผมรู้สึกว่า เริ่มยิ่งดังแล้ว ข้างนอกข้างนอกของผมเนี่ย เริ่มยิ่งดังแล้ว ไม่นะไม่นะโอ้ อย่าพึ่งสิ มันลื่นอ่ะ โอ้ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้โอ้โอ้อะไรวะเนี่ยโอ้ ห้ามชนใช่ไหม ห้ามชนอือ โอ้โอ้โอ้โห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  โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้โหโอ้โอ้รอดได้ไงวะ โอ้ รอดได้ไงวะเมื่อกี้ ผมว่าครั้งนี้ไม่ไม่ได้อันดับแน่นอน ปุ๊บโอ้ หุยโอ้โอ้โอ้รอดรอดรอด รอด รอด รอดรอด อันดับที่ห้า อ่ะ สวัสดีครับคุณสตีฟน้อยสตีฟเสื้อเหลืองน้อยคุณไม่เดินเหรอครับ เส้นทางแห่ง Death Run เนี่ย ห้ามมีชีใครที่ไม่วิ่งเท่ากับตายนะครับ ฝึกแห่งการฝึกการแข่ง ตายเสียงหัวเราะใครวะ เสียงหัวเราะใครวะเฮ้ยเงียบๆสิเงียบๆ ศึกแห่ง Death Run นี้เป็นการที่เอาชีวิตรอดของคนแต่ละคน โดยการวิ่งเอานะครับ เรียนเรียนหนังสือออนไลน์เลยวะฮะ เอ๊ะไอ้นี่คือผู้ที่ แข่งเสร็จใช่ไหม สวัสดีครับคุณสเลนเดอร์แมนไม่ใช่ โอ้ไอ้ทานอตไอ้ทานอตเจทั้งสอง เป็นอันดับอะโอ้ผมอยากได้เป็นผมอยากได้อันดับมั่งอะ หุยหุยหุยทำได้ไงวะ หุยหุยหุย โอ้อ้าว dropper เหรอเฮ้ยนี่มัน Death Run ไม่ใช่ dropper นี่มัน Death Run นะไม่ใช่ dropper เอ็งคิดเป็น dropper ได้ไงอาชิ โอ้โอ้ โอ้แล้วทำไมมันชอบกดตอนที่ผมมาตลอดเลย โอ้ไม่นะไม่นะ วิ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  วิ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 โอ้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 รอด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  โอ้โหโอ้โหเกือบเกือบตายเกือบตายเกือบตาย ถ้าผมไม่กระโดดนี้ตายตายไปนานแล้วสินะ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอเค อืมอืม โอ้ พึบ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  พึบพึบโอ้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 รอดได้ไงวะรอดได้ไงอะ รอดได้ไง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 วะรอดได้ไง โอ้โหน้ำแข็งโอ้น้ำแข็งน้ำแข็ง โอ้ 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 เอาวะ speedrun อือโอ้ เอาวะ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  speedrun โอ้ ผมนี่สวย ตลอด ฮึบฮึบอ้อ ไม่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  ผมขอสิ ผม ขอโอ้โหขนาดใช้ตัวช่วยยังตกน้ำ กระจอกขนาดไหนเนี่ยอาชี ความเร็วเอง ระดับ ระดับกระจอกใช่ไหม ฮึบ โอ้ โอ้ผม อยากรู้เหมือนกันคนอะไรกระโดดสูงขนาดนี้ โอ้โอ้ โอ้ จะว่าไปผมเวลเจ็ดแล้วนี่หว่า เวลนับก็ดูจากแถบ อี เอ็กซ์ พี นับ อันดับที่สี่ไม่ผมไม่ติดอันดับอีกแล้วอ่ะ อีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวเองจะเหลือไว้ทำเพื่ออะไรทำแป๊ก ทำแป๊กเขือมะเขือไก่อะไร อีกนิดเดียวเองอีกอันดับเดียวเอง โอเค ครั้งนี้ผมต้องติดอันดับถ้าไม่ติด ผมจะเลิกจบคลิปนี้จบใช่ อย่างน้อยผมต้องติดอันดับครั้งหนึ่งอ่ะในชีวิตผมต้องติดครั้งหนึ่งอ่ะ ก็ผมจะมาแค่ผมก็ฝึกเล่นบ่อย บ่อยอยู่นะใช่ฝึกเล่นจนผมปวดมือจนนิ้วแตกไม่ใช่นิ้วหักตายเลยอ่ะเออ ต้องไปฝึกเปล่า อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยโอ้มันแหลกว่ะ แหลกอย่าเอาข้ออย่าเอาแหลกมาเป็นข้ออ้างอืออือโอ้ไม่นะ อย่าเอาแหลกมาเป็นข้ออ้างเนี่ยเนี่ยเนี่ยจะเป็นข้ออ้างแล้วที่ผมกากเนี่ย โอ้ เป็นโน้ตดนตรีโดเรมีฟาฟอนเลยนะ อุ๊บฮุบฮุบ โอ้ฮุบฮุบอุ้ยอุ้ยทำได้ไงวะเมื่อกี้ โอ้ไม่นะ ผมกำลังชมตัวเองเลยว่าทำได้ไงวะแบบไม่ดูพื้น ต้องเร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้อีก ต้องเร็วกว่านี้อีกต้องเร็วกว่านี้อีก Starburst Beam ไม่ใช่ไม่ใช่ผมผมคิดว่าผมควรเลิกเล่นมุกนี้ใช่ผมควรเลิก ผมต้องมีสมาธิใจใจจดใจจ่อ ในการกระโดดแต่ละก้าว เอาก้าวน้อยๆของตัวเองให้เป็นแรงส่งผลักดันตัวเอง อือพูดฟัดเท่แต่สุดท้ายตายอย่างหมา โอ้ พูดยังไม่ขาดคำเลยไง อืออืออือกับผมว่าเร็วอ่ะ อืมโอ้อุ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ คิดว่าสถานะจะถูกลบไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยใช้ไม่ติดเฮ้ยดีนะไม่กด ดีนะเขาไม่กด เขายังมีความเมตตาให้ผม โอ้ อือ เร็วกว่านี้เร็วโอ้ยนอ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 น เฮ้ย ต้องเร็วกว่านี้ เป็นชัยเป็นชัยอยู่ข้างหน้า ไม่ยังไม่ถึงโทษ อือ ฮึ โอ้ผมตก ผมจะต้องเป็นอันดับหนึ่งให้ได้ อันดับ ไม่อันดับหนึ่งก็ได้เป็นอันดับสามก็ยังดี โอ้ย ขนาดผลแล้วนะนะเมื่อกี้ อุ้ย ผมจะผมจะติดในแมปนี้ไม่ได้นะ ความแหลกมันไม่ใช่ข้ออ้างหรอกนะ ถึงก้าวนี้ได้ เออโอ้ยมันไม่ใช่อ่ะโอ้เอ้ย ผมไม่เป็นพวกอันดับแล้วไม่เป็นแล้วเนี่ยเนี่ยเอา อะไรวะ เมื่อกี้ผม เมื่อกี้ฟ้าผ่าหายแล้วผมเดินได้ไง อ๋อผมไม่เป็นพวกอันดับแล้วแม่ง ดูสิบเก้าผมตายสิบเก้าโอ้ไอเนซึโกแม่งแย่งอันดับหนึ่งผมไป ก็ช่างมันเถอะ อันนับถ้าใครชอบนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ในคลิปนี้ด้วยครับก็ให้กับความหัวร้อนของผม เป็นกำลังใจด้วยกันกดติดตามให้กับความหัวร้อนของผม ก็เป็นกำลังใจให้ผม มุ่งหน้าสิบ subscribe สิบ subscribe ก่อนเพราะว่าตอนนี้ ผมมีผู้ติดตามแค่สองคนเองใช่ มุ่งหน้าให้สิบสิบ subscribe ก่อนครับสำหรับวันนี้ไปก่อนละ bye คนโชคร้าย